คลิปแรกผ่านไปแล้วนะครับกับการทดสอบการใช้งานทั่วๆไปไม่ว่าจะเป็น YouTube ไม่ว่าจะเป็น เข้าเว็บไซต์นู่นนั่นนี่นะครับซึ่งก็คงเห็นแล้วว่าการทำงานมันตอบสนองได้รวดเร็วเพียงใดนะครับสำหรับตัว CPU Snapdragon 805 ตัวนี้ จะต่างกับ Note 4 ยังไงบ้างนะครับก็สามารถย้อนกลับไปดู Note 4 ได้ซึ่งเป็นCPU นะครับExynos นะครับส่วนตัวผมเองผมมองว่าตัว Exynos นั้น ตอบสนองได้เร็วกว่าไม่รู้คิดเองหรือเปล่านะครับแล้วก็แต่ที่แน่ๆนะครับตัวExynos ที่เป็นของ Samsung เองนะบน Note 4 นะฮะความรู้สึกแรกเลยก็คือว่าเครื่องเนี่ย ร้อน ช้ากว่านะครับตัว Snapdragon 805 นั้นเครื่องร้อนเร็วกว่า อันนี้ก็อาจจะเป็นด้วยความที่มันยังใหม่อยู่ซอฟต์แวร์ยังไม่แนบเดตหรือเปล่าที่ผมไม่มั่นใจยาวๆก็ดูอีกทีหนึ่ง นะครับทีนี้ เราก็มาชมกันคลิปที่2นะครับที่เราจะมาชมการใช้งานแบบเจาะลึก ตรงประเด็น สำหรับตัว Edge Screen หรือว่าตัว Side Panel หรือจอด้านข้างนั่นเองนะครับเรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่าด้านข้างนั้นสามารถทำอะไรได้บ้างปรับแต่งอะไรได้บ้างและสะดวกสบายหรือเกะกะยังไงตามมาเลยครับ เอาละครับมาถึงคลิปตอนที่2ของการ ทดสอบลองเล่นกึ่งรีวิวกึ่งมั่วกึ่งโม้ของผมนะครับ xenonart.com ก็จะมาพูดกันที่ Note Edge กันต่อที่ Side Panel ว่ามันทำงานอะไรยังไงได้บ้าง ทำได้เยอะนะฮะเยอะพอสมควร ก็เลยเราดูก่อนว่า มันมีการตั้งค่านะครับสามารถ add ไอคอนเพิ่มได้ ทางด้านข้าง ซึ่งถ้าเรามองอย่างนี้ก็จะเห็นว่า หน้าจอ ที่ด้านข้างจะเป็นเยี่ยงนี้แหละ นะฮะ โอเคเราสามารถกด ปุ่มดาวนะครับหรือ favorite เป็นการ edit favorite applications นะครับซึ่งสามารถลากเข้าลากออกได้เช่น เอาเครื่องคิดเลขออก โยนทิ้ง เอาไลน์เข้ามาใส่แทน เป็นต้น แล้วก็คลิกดัน นี่คุณก็จะมีแล้ว กดได้อย่าลืมว่าแถบด้านข้างที่กล่าวไปในคลิปที่1นะฮะว่าแถบด้านข้างนั้นเป็นการโยกนะฮะเมนู <coughs> ตัวฮะเป็นการโยก ตัวไอคอน ที่ fix ไว้ตรงนี้มาก่อนไว้ด้านข้างแต่ทำให้เรามีพื้นที่มากขึ้นแล้วก็มีสามารถใส่อะไรมากขึ้นนะครับเรียกว่าเยอะเยอะจนมึนกันไปข้างนะครับก็ใส่เอลโนเข้าไปอีกนะฮะ ใส่ Facebook เข้าไปอีกนะฮะ ก็คือใส่ได้เกือบเรื่อยๆนะครับ เนี่ยฮะเราก็จะจำได้หรือเปล่าไม่รู้ต่อหน้าจอง่ายกว่า นอกจากนั้นนะครับเมื่อเราลูดแถบข้างบนลงมาเยี่ยงนี้ เราสามารถใช้งานเพิ่มเติมได้ไม่ว่าจะเป็นการอัดเสียง ซึ่งเป็นการทำงานควบคุมบนหน้าจอทั้งสิ้นนะฮะไม่ต้องมากดตรงนี้ใช้หน้าจอด้านข้าง ดังนั้นเราทำอะไรตรงนี้อยู่ก็สามารถทำไปได้ตรงนี้เราทำไปได้อีกเช่นกันนะครับ เปิดไฟ นาฬิกาจับเวลานับถอยหลังนะครับ แล้วก็นาฬิกาจับเวลาเดินหน้า อันนี้เด็ดสุด ชอบมากๆกับการมีไม้บรรทัดเครื่องอันละ 30,000 กว่าบาท สามารถตั้งเป็นเซนติมิเตอร์ นะครับ หรือจะเป็นนิ้วก็ได้ สามารถเอาอะไรมาวัดได้นะครับว่าเรา ยาวกี่นิ้วอะไรประมาณนี้ สะดวกดี เป็น ไม้บรรทัดราคาแพง นอกจากนั้นนะครับเราสามารถเลื่อนด้านล่างขึ้นมาปั๊บ เห็นไหมเดี๋ยวดูนะเอาใหม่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  เลื่อนฟับ นี่มีการตั้งค่าเป็นการ manage panel หรือว่า edge screen นะครับว่าเราต้องการจะทำอะไรได้บ้างไม่ว่า จะเป็นการเลือกว่าเราใส่ panel อะไรบ้างนะครับสามารถใส่ได้ตามใจชอบไม่พอใจโหลดได้อีกซึ่งแน่นอนคุณต้องสมัครSamsung ID นะครับซึ่งก็คนที่ใช้ Samsung หรือใช้ Note ใช้อะไรอยู่แล้วก็น่าจะมีอยู่แล้วนะฮะทั้ง Galaxy Gift ทั้ง ดาวน์โหลดโหมดกล้องรูปเพิ่มเติมก็คงสมัครไปแล้วก็สมัครล็อกอินเข้าไปใหม่ได้ แล้วก็โหลดนู่นโหลดนี้ได้เต็มที่นะครับตอนนี้เบื้องต้นมีให้เลือก1 2 3 4 5 6 7 มี 7 อันเท่านั้นเนื่องจากเป็นอะไรที่ค่อนข้างใหม่นะครับซัมซุงก็น่าจะคิดว่าน่าจะเร่งผลิตอะไรเพิ่มเติมหรือว่าจะปล่อยแค่นี้ก็ไม่รู้ แต่เท่าที่ลองใช้ดูมันก็เหลือเฟือเกินความต้องการแล้วแหละต้องการอะไรก็ add เข้าไปนะครับอย่างเช่น ผมจะใส่นี่ health ครับรู้ว่าวันนี้ผมเดินไปกี่ก้าวแล้วหรือว่าจะนั่งทั้งวันไม่ทำอะไร express me เราสามารถเลือกได้นะครับว่าระหว่างที่เรา กดปิดเปิดหน้าจอจะเป็นอย่างไรลองดูผมเลือกตรงนี้นะครับปิดหน้าจอนะครับ นี่จะเปลี่ยนไป แบบนี้ นี่ก็จะเปลี่ยนไป นะ อันนี้ ผมเลือกเขียนเองได้ด้วยนะว่าเราจะเขียนคำว่าอะไร จะเป็นimage ก็ได้นะครับเลือกรูปขึ้นมาเพื่อให้มันแสดงนะครับเช่น ตัวนี้เป็นต้น save โอเค done replace existing นะครับ ก็จะเซฟนิดหน่อยปิดดูปุ๊บเปิดมาจะกลายเป็น Iron Man ก็เป็นการ customize ที่น่ารักไปอีกแบบนะครับ มีอะไรให้เล่นค่อนข้างเยอะกับ Note Edge นอกจากนี้นะฮะเราจะไปลองดู Information Stream ก็เป็นการดูหุ้นดูสปอร์ตดูกีฬาดูข่าวซึ่งผมไม่ดูผมอ่านจากข่าวโดยตรงNight Clock สามารถตั้งได้นะครับว่าเราต้องการให้ มันเปลี่ยนเป็นนาฬิกาตั้งตอนคืนกี่โมงถึงกี่โมงนะครับผมลองเลื่อนมา ช่วงนี้ดูแล้วกัน ปิดเครื่องปั๊บ อ่ะ อีกเดี๋ยวมันควรจะแสดงนาฬิกาตรงนี้นะฮะเห็นไหมฮะมันจะสีจางๆเพราะว่าเป็นนาฬิกาตอนกลางคืน สว่างมากเดี๋ยวจะรบกวนการนอนนะฮะก็มองไม่เห็นจริงๆอ่ะเห็นหรือยังไม่รู้โอเคโอเคโอเคนี่ ประมาณนี้นะครับวางไว้หัวเตียงก็จะแสดงนาฬิกามาซึ่งตอนนี้มองไม่เห็นแล้วมันสว่าง ลูกเล่นเยอะจริงๆฮะแล้วก็ Edge Screen Text นะครับเราสามารถเปลี่ยนได้ เวลาที่หน้าจอไม่ใช้งานเห็นไหมฮะมันจะมี ตัวขอบมันจะเล็กลงแล้วจะมีตัวหนังสืออยู่ ลบทิ้งหมดก็ได้หรือว่าจะมีบ้างก็ได้ผมลอง ใส่นะครับ xenonart.com นะฮะ ปั๊บนี่ด้านข้างก็จะเปลี่ยนไป เป็น xenonart.com แล้ว เอาใหม่ .com มันเกินมาตัวหนึ่ง ก็จะเปลี่ยนด้านข้างได้ด้วยนะครับการคัสตอมมีค่อนข้างเยอะ Show Edge Screen on left ยังไงงงใช่ไหม โชว์ทาง left ไม่ใช่ left อย่างนี้นะหมายความว่าคุณสามารถพลิกเครื่อง มันก็จะพลิกตาม เห็นไหมฮะ แต่ถ้าเกิดเราไม่ตั้งค่าตรงนี้ เอาออกปั๊บ หมุนนะครับ จอไม่หมุนนะครับ ประมาณนี้ แอบเห็นอะไรเบอร์เกอร์ที่ขอบใช่ไหม มันมีเกมให้เล่นหนึ่งเกมนะครับเป็นเกมสบายๆง่ายๆสามารถเล่นได้แม้กระทั่งตอนเราปิดหน้าจออยู่ อย่างนี้เป็นต้น เห็นไหม นี่ เราสร้างแฮมเบอร์เกอร์นะครับตามรูปอ๋อนี่ให้ซื้อโค้กอย่างเดียวแฮมเบอร์เกอร์ชิมิขนมปัง เนื้อผักขนมปัง ขนมปังมะเขือเทศเนื้อขนมปัง ประมาณนี้นะครับมีสกอร์มีอะไรให้เสร็จก็มีตอนนี้มีอยู่เกมเดียวให้เล่น อนาคตก็หวังว่าจะมีอื่นให้เล่นอีกนะครับ ก็น่ารักดีนะเกมอยู่ที่ขอบตรงนี้ก็จะเป็นการแสดงผลต่างๆซึ่ง บอกเลยว่าการใช้งานนะครับ ที่มีขอบจอนั้นทำได้อย่าง สนุกสนานนะครับแล้วก็ลื่นไหลเป็นธรรมชาติฝุดๆถ้าให้เด็ดกว่านั้นนะครับคุณควรจะมี ตะแดนะครับเคสแท้ของ Samsung Galaxy Note Edge เป็นเคส หนังเทียมนะครับ ตามปกติเนื้อเหมือนเคสโน้ต3แล้วก็โน้ต4ปกตินั่นเอง ด้านหลังก็จะมีขอบซึ่งเราต้องเปลี่ยนฝาหลังด้วย ก็เอามาลองดู กันสนุกสนุกนะ โอเคปั๊บ นะครับประกอบเสร็จแล้วก็ ฝาปิดแนบสนิทดีนะครับเห็นมีคนถามทางแฟนเพจว่าฝาเพเยอหรือเปล่าไม่เพเยอนะครับปิดสนิทดี แต่เอียงก็ต้องเปิดอยู่แล้วนะแน่นอนนะแต่ปกติเห็นไหมฮะค่อนข้างสนิท ขอบตัวเครื่องนะครับปิดออกมาแล้วเนียน สวยงามอย่างที่เห็น เป๊ะมากๆเซนเซอร์นะครับการใช้งานกล้องนู่นนั่นนี่ ปากกานะครับทุกอย่าง perfect สวยงามและแน่นอนว่า ปิดฝาแล้วมันต้องเหลือขอบนะฮะโชว์ edge screen นะครับให้มันสวยงามซึ่ง มันก็แสดงวันที่และเวลาให้เรา แตะไม่ได้นะครับ เปิดปั๊บ หน้าจอติดปิดปั๊บหน้าจอดับแล้วก็แสดงเป็นนาฬิกาให้เรา ตรงนี้พอเราใส่นะครับเมื่อกี้เราจำเมนูได้ใช่ไหม พอเราใส่เคสปุ๊บ จะมีเมนูให้เลือกทันทีนะครับ Style Clock for Flip Wallet เราสามารถเลือกด้านข้างให้แสดงผลอย่างไรได้บ้าง นี่เห็นไหมฮะก็เรียกว่ามีลูกเล่นอะไรให้เราเล่นค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับสนุกสนานรื่นเริงกันไป สามารถเลื่อนนะครับได้ ถ้าหน้าจอมันยังติดอยู่นะก็ยัง เล่นเกมได้เหมือนเดิมนะฮะ ตึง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  เยี่ยงนี้เป็นต้น เรียกว่า ไอจอที่สงสัยจะเล่นเอาซะแบตหมดเพราะเล่นจอข้างนี่แหละ การทำงานนะครับ ของหน้าจอด้านข้างก็อย่างที่เห็นนะครับสะดวก มีลูกเล่นให้เล่นเยอะนะฮะแล้วก็เรียกว่าครอบคลุมการใช้งาน ได้หลากหลายนะครับเรียกว่าไม่ได้เจาะกลุ่มคนกลุ่มเดียวแต่ว่า มีทั้งเกมให้เล่นมีทั้งดูหุ้นมีทั้งดูสภาพอากาศมีทั้งนับก้าวเดินมีทั้ง เรียกแอปพลิเคชันต่างๆแล้วก็มีทั้งตารางนัดหมายเรียกว่าครอบคลุมการใช้งานค่อนข้างเยอะกับการมีขอบด้านข้างไว้ให้ใช้ ปิดฝาแล้วก็สวยงามนะครับมีการแสดงผลมีการ customize มีการโอ้เรียกว่า แพรวๆนะฮะแพรวๆจริงๆ ก็การใช้งานโดยรวมนะครับของผมนะครับจากทั้ง2คลิปที่ผ่านมานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเล่นขอบด้านข้างนะครับที่ผมเรียก side panel แต่ Samsung เขาเรียกEdge Screen นะครับออกเสียงยากนิดนึง ส่วนตัวแล้วนะฮะมันสุดยอดมากๆเลยจอร์จมัน เห็นไหมฮะฟินจริงๆ เรียกว่าใครที่ชอบโน้ตนะครับสเปคโน้ตแรงๆหน้าตาสวยๆแต่รู้สึกว่า เฮ้ยซื้อโน้ต4มาเนี่ยผมเองเป็นคนหนึ่งนะฮะซื้อโน้ต4มาปุ๊บพอใส่เคสเสร็จปุ๊บเพื่อนทักว่าเฮ้ยมึงใช้โน้ต3ไม่เบื่อวะใช้มาเป็นปีแล้ว โทษแบบเพื่อนกูโน้ต4แล้วอะ มันตลกอะพอใส่เคสปุ๊บ คือถ้าคุณไม่ใส่เคสเนี่ย ใช้ไปคุณก็เสียมันถลอกใช่ปะ พอคุณใส่เคสเห็นด้านหน้าของโน้ต4ใช่ปะ มันก็เหมือนโน้ต3นะ แต่พอเป็นโน้ตเอจถือไปไหนมาไหนวางบนโต๊ะปุ๊บจิบกาแฟพับพับคนมองโอ้โหย ฝาปิดมันไม่สุดว่ะ ไม่ <laughs> ใช่ละล้อเล่น คนก็มองแล้วเฮ้ย รุ่นใหม่ล่าสุดเลยอะอย่างน้อยนะครับถ้าเกิดคุณไม่ใช่คนขี้โม้เหมือนผมนะครับ การใช้งานเวลาใช้งาน Note Edge คุณรู้สึกว่าคุณได้อะไรที่ ใหม่แล้วแตกต่างกว่าเดิม
ก็จบแล้วนะครับทั้ง 2 คลิปนะครับการใช้งานทั่วไปแล้วก็เจาะลึกตัว side screen นะครับก็หวังว่าวิดีโอทั้ง 2 ตัวนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับที่กำลังมองหาอยู่ว่าเทคโนโลยีใหม่ๆนั้นจะช่วยเราได้อย่างไรบ้าง ซึ่งข่าวนะครับแว่วมาจากคนเดิมเลยขอไม่เอ่ยชื่อก็แล้วกัน เดี๋ยวมันบอกว่าไม่เข้าไทยเดี๋ยวบอกว่าเข้าเดือนมกรา ก็ติดตามกันต่อไปนะครับว่าจะเข้าหรือไม่เข้าแล้วถ้าเข้าราคาจะเท่าไหร่ และถ้าเข้ามาจริงๆแล้วนะครับเพื่อนๆดูคลิปแล้วเพื่อนๆตัดสินใจได้เลยว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อ แต่ถ้าถามผมนะครับถ้าเทียบกับ Note 4 ถ้าคุณมี choice Note 4 กับ Note Edge คู่นี้ตัดสินใจยากมากๆ คุณต้องดูว่า สำหรับผมผมมองอย่างนี้ดีกว่า ผมบอกว่า สำหรับผมแล้วนะครับ สำหรับผมผมชอบ Note Edge เพราะว่าหนึ่งนั้นถือมาแล้วเนี่ยผมเป็นคนใช้ Note 3 มาก่อน พอเป็น Note 4 รู้สึกว่าหน้าตามันไม่ได้มีอะไรต่างจากเดิมมากนัก ดูไม่ค่อยตื่นเต้น แต่พอเป็น Note Edge ปุ๊บรู้สึกว่าเฮ้ยถือแล้วมันมีนวัตกรรมใหม่ มันเป็นอะไรที่มันใหม่กว่าเดิม ใช้แล้วรู้สึกว่า happy มากกว่า แต่จริงๆแล้วการใช้งานทั้งหมดนะครับ การตอบสนองแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆ ทั้งปากกาทั้งตารางนัดหมายทั้งอีเมล <coughs> หรือการเล่นเกมนั้น ทั้งสองตัว ทำได้ดีทั้งคู่ ต่างกันที่ว่ามีขอบล้ำกว่า แพงกว่า ถือยากกว่า หาเคสใส่ยากกว่า หรือโน้ต4หน้าตาเดิมๆแต่หาเคสง่ายกันรอยติดมิดชิดแน่นอน ก็เพื่อนๆเลือกกันได้นะครับสำหรับผมวันนี้ซีนอนอาร์ตขอลาไปก่อนครับ มีข้อมูลเพิ่มเติมรีวิวอื่นๆ สามารถติดตามชมผมได้นะครับที่ www.xenonart.com สวัสดีครับ